สวัสดีครับ ผมจิ๋ว Wakeขิงๆนะครับ กับขิงวันละคำนะครับ วันนี้จะมาขิงคำว่า 50-50 นะครับ คนอาจจะงงว่า 50-50 คืออะไรอะที่เขาเขียนว่า 50-50 อะครับ 50-50 ก็คือการที่เราขึ้นอุปกรณ์ไปแล้วเราอยู่ท่าแนวเดิมขาเดิม ไม่ได้บิดหมุนไปด้านหน้าหรือด้านหลังอะไรเลยนะครับ เช่นสมมติผมขึ้น rainbow แล้วกันผมถนัดขาขวาเนี่ย ผมฉีก heel side ด้วยส้นเท้าฉีกเข้าไปปึ้ง กระโดดขึ้น แล้วก็อยู่ท่าเดิมเลยก็คือขาขวาเข้าไปกระโดดขึ้นลงท่าเดิมแล้วก็ไหลไปเนี่ยเขาเรียกว่าทำท่า 50-50 นะครับ ไม่ได้ขึ้นไปบิดหมุน front หรือหมุน back อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 50-50 คือฉีกมาท่าไหนขึ้นไปท่านั้นเลย หรือจะเป็น toe side ก็ได้เราฉีก toe side มาไปอุปกรณ์ข้างซ้ายก็ได้เป็น tabletop อ่ะผมฉีก toe side เข้าซ้ายไปปึ้ง ollie on แล้วก็อยู่ท่าเดิมเลย ก็คือเป็น 50-50 เหมือนเดิมเป็นขาขวานำเหมือนเดิม ไม่ได้หมุนไปหมุนมานะครับ อันนี้คือ 50-50 นะครับ สรุปนะครับ 50-50 คือชื่อท่าที่เราฉีกมาท่าไหนขึ้นไปแล้วอยู่ท่าเดิมไม่ได้บิดหมุน front หรือหมุน back เลยสักองศาเลย ก็คือ 50-50 นะครับผม ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ